สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เมื่อดาวโยกเกณฑ์ที่ดีหลายๆดวงพร้อมกัน จะมีลัคนาราศีใดบ้าง ที่ดวงปังดวงเฮง มารับฟังกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นลัคนาราศีของท่านหรือเปล่า ลัคนาราศีแรก จะเป็นลัคนาราศีกุมนะคะ ดาวพฤหัสมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงิน สถิตอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ มีสภาพคล่อง โอกาสมีโชค มีลาภ ได้จากตัวเอง เพราะดาวตัวตนหรือดาวตนุของท่าน คือพระราหูเป็นเทวีโชค และอาจจะได้โชคลาภจากคู่ครองด้วยนะคะ เพราะคู่ครองของท่านเป็นดาวพระอาทิตย์ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคในช่วงกลางปี 65 นี้ค่ะ ลัคนาราศีที่2 เป็นของลัคนาราศีมิถุน ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะ ครองตำแหน่งราชาโชคทับลัคนา ดาวพระเกต มีมาตรฐานเป็นมหาอุด อยู่ในภพสุภะ ดาวจันทร์เจ้าเรือนการเงินของท่านเล็งลัคนา ทำให้ชาวมิถุนมีโอกาสได้โชคลาภแบบง่ายๆ หน้าที่การงานจะปรับเปลี่ยนดีขึ้น ท่านที่ตกงานอยู่จะได้งาน โอกาสของโชคลาภมาจากบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ลัคนาราศีที่3 เป็นราศีธนูนะคะ ดาวโชคลาภเป็นดาวศุกร์อยู่ในเรือนปุตตะ มาตรฐานเป็นอุจจาภิมุข ได้โอกาสมีโชคลาภจากบุตรบริวาร หรือจากเลขที่บ้าน ทะเบียนรถ หรือเลขที่ห้องทำงานนะคะ เพราะมีพระเกศได้องค์เกณฑ์แก่ลัคนา และมีมาตรฐานเป็นมหาอุด พระราหูเป็นราชาโชค และดาวพฤหัสเป็นสี่กับลัคนา ทำให้ดวงท่านเข้มแข็ง ชาวธนูที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกิน เสื้อผ้าหรือสิ่งสวยงาม ท่านจะรวยแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะ ลัคนาราศีต่อไป เป็นลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินของท่าน อยู่ในเรือนกัมมะ และโยกออกจากการกุมกับพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันมาได้สักระยะแล้วนะคะ ชาวสิงห์จะปังมากในเรื่องงาน หยิบจับงานใดจะได้เงินได้ทอง ท่านที่ค้าขายออเดอร์จะเพิ่มเข้ามา เตรียมรับทรัพย์จากการงานได้เลยค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ปากพารวยนะคะ การติดต่องานจะนำพาโชคลาภมาให้ชาวสิงห์ค่ะ โชคลาภของท่านได้มาจากตัวเองนะคะ เพราะตนุของท่านเป็นลาภะ ได้โชคลาภจากตัวเอง ลองเสี่ยงโชคที่เกี่ยวกับตัวเอง เช่นอายุ บัตรประชาชน พ.ศ.เกิด หรือวันเกิดของท่านนะคะ ลัคนาราศีสุดท้ายเป็นลัคนาราศีเมษค่ะ ท่านจะมีโอกาสที่บุตรบริวารให้โชค เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ และดาวพระราหูเป็นดาวลาภะหรือดาวโชคลาภมาทับกับลัคนาเกิด ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเทวีโชค ชาวเมษมีโอกาสได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงนี้ท่านจะฝันแม่นมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เพราะมีพระเกศอยู่ในภพลาภะ ท่านลองเสี่ยงโชคกับตัวเองนะคะ เช่นอายุบัตรประชาชนพ.ศ.เกิดวันเกิดของตัวเอง หรือวันเกิดอายุของบุตรบริวารค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเอง สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ